สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้านะคะเดินทางมาจากนครสวรรค์นะคะ มารับรถนะคะ Fortuner รุ่น Legender นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ก็ลูกค้ารอรถอยู่ประมาณ สาม เดือนนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ผลิตมาไม่ค่อยเยอะ แต่มียอดจองค่อนข้างเยอะมากค่ะ ในรถก็จะมีลูกค้านั่งอยู่กับหัวหน้าทีมนกนะคะกำลังอธิบายการใช้รถอยู่นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Legender นะคะ สีดำทุกอย่างที่นกแถมให้นะคะ นกจะเน้นของแถมจาก โตโยต้ามอเตอร์โดยตรงเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนกจะเดินไปหาลูกค้านะคะ สัมภาษณ์นิดหนึ่งลูกค้านั่งอยู่ในโชว์รูมสัมภาษณ์นิดหนึ่งเกี่ยวกับการบริการของนกนะคะ สวัสดีค่ะน้องแนนกำลังไลฟ์สดอยู่ <laughs> จะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องแนนนิดนึงเนอะ
ค่ะ
เอ่อน้องแนนวันนี้เดินทางมารับรถรุ่นไหนอยู่จ๊ะ
รีเจนเดอร์
ค่ะ อันนี้พูดได้นะ เราไม่ได้เตรียมกันเลยเนอะแต่ว่ากันได้
จ้ะ
<laughs> เรารถนานไหมคะ
ไม่ถึงสามเดือนค่ะ
ถึงไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงสามเดือนแล้วเรารู้จักกัน เอ่อ ได้ยังไงคะ
เพื่อนแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มต้นที่พี่นกกับน้องแนนเจอกันวันแรก
พี่นกเก่ง
แล้ว <laughs> แล้วตอนไปเซ็นสัญญาพี่ไปเซ็นให้ที่ไหนคะ
ที่บ้านค่ะ
ค่ะ แล้วพี่เอ่อการเซ็นสัญญาของพี่เป็นไงบ้างคะ พี่ดูแลบริการลูกค้าดีไหมเอ่ย
ดีมากค่ะ
เราพากันเกี่ยวก้อยไปถึงที่แบงก์กันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เห็นรถถูกใจไหมเอ่ย คุ้มค่าการรอคอยไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ค่ะ แล้วสอบถามนิดนึงทำไมถึงเลือกที่จะใช้รถโตโยต้า เลือกที่จะมาเป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยกันคะ
เพื่อนก็ใช้เพื่อนก็บอกว่าดีทุกคนเลย
ดีทุกคนเลย
ใช
แล้วเป็นไง่บ้างคะ เห็นรถวันนี้
ดีค่ะชอบ
ค่ะ <laughs> มีอะไรจะฝากบอกลูกค้าที่ทางเพจไหมคะ
ถ้าอยากออกรถก็แนะนำพี่นกค่ะดีมาก
<laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอเขาอธิบายการใช้รถแป๊บหนึ่งนะคะเป็นไงบ้างคะลูกค้าทุกท่านนะคะ
จ้ะ
ที่กำลังดูเพจนกอยู่นะคะ ก็ที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอ่อสอบถามรถกับนกดีหรือเปล่า หรือติดต่อผ่านทางเพจนกดีไหมนะคะเอ่อนกให้ลูกค้าตัดสินใจจากคำให้สัมภาษณ์นะคะ กับลูกค้า ท่านอื่นๆ แล้วก็ลูกค้าเคสอื่นๆที่นกได้ส่งมอบรถไป ลูกค้าสามารถใช้วิจารณญาณได้เลยนะทุกเคสก่อนที่จะที่นกจะรับจองมานกต้องขออนุญาตสอบถามเยอะนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าถ้าสอบถามน้อยๆ เวลายื่นเรื่องไปแล้วเดี๋ยวเกิดมีปัญหาไฟแนนซ์ลูกค้าจะต่อว่าแล้วก็ผิดหวังในตัวนกได้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ถูกใจนกนะคะ หรือเอ็นดูนกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องจองไม่ต้องซื้อไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากแนะนำลูกค้ามาให้นกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ